โอเควันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกม F4 Mobile กันนะไม่คุ้นมากไปกันเลยดีกว่า EP ่แล้วเราก็เล่นกันมาตาหนึ่งเสมอกับ 9, A หนะึ่งหนึ่งห้าเก้า A หนึ่งห้าห้าเก้าแมนซิตี้ชายเมืองโอ,อ้ยอาร์เ e น a l ต้องเกมแล้วทีมผมโอ้มันยิงใส่น,เน่เลยทีมมันแฟนคลับบอลนันโดไงเดี๋ยวมันตั้งชื่อโอ้โหหดู Well, nights like these are just what you hope for as a spectator. A warm welcome. My name is Derek Ray. I'm ah, sitting Ray alongside at me, at me at in the commentary box, providing expert analysis. it's Stuart Robson? He and man with at the atmosphere really building up nicely, we should he be in for a terrific do. A terrific do. A terrific it's up against Portugal. Portugal. Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game. Which of these teams has the right attitude today? Is the big question. เออยิงไปยืนเดียวไปดปอลดิปอลโรดริโกดปูงแย่งบอลแย่งบอลเนมาร์เนมาร์เนมาร์จเนียเนมารจูเนียนี่เนี่ย เนมาร์เนมาร์ on the ball จูเลียนฟีลิกส์ nicely cut out oh ฝาดอีกเจ้าบอลนั่นดแต่ไม่มีเงินดูอะไรของมันเนี่ยทีมมันเนมาร์เฮ้ยโดนเสียบนะนี่มันเลื่อเสียบมนมันไม่เลนออนอ้ช่า

มาเทอุสมาเทสซาลาซาลามวเม็ดซาลาส่งโอ้ยวัดกินมงกี้สุดยอดเลยเวกินหนูว nice well, ิื้นโฉ่เี่ยเวกินเวลายิงแล้ว ชื่อเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากไวกินเป็นประตูนะคนเขาเขียนอย่ออเี่ยคนอนะัและนีเอบอก็เปนัออออกมด้วยนะจอบาร์เม็กวิลดีออสโตฟีคิก สาลา Perfect challenge เย่งของเวนแ่อ้อ้อ้้เกือบวิแวัเมื่อกี้เนี่ยคือมันเกือบยิงประตูมงเข้าอ่ะอีเกนแบบหนึ่งเซนตินก็เข้าโชคดีมันยิงไม่เข้าพูดโครนเเมื่อกี้ So underway again with Portugal so, looking to find a again. route back into the game. Wait, man, man bon. Very quick thinking there. So Angde win again. Phim Pong Foden. Pong man Fairly easy for the referee to spot that deflection. So now a throw in. Foden. So Foden. Foden. Watkins. Oh, KK Okocha. Salah. ไม่เข้าลุกลุกมงมงแบบนี้ต้องสวฟบาไหมทุกคนใช่เลยมันต้องเซฟบาใช่เบาไหมไม่อันนี้มันทักนี่หรอเบามันคน <F> ไหนก็มองไ <Okay. S 1> ม่ออกเาเนช้างมงทุกคนมันมงเก่งมาก Couldn't man find man a teammate, off. unfortunately, and yeah. a throw-in to come. Covid, two goals. Covid, two goals. Fang. Okača. Okača, Haase. He read it well defensively. Reed, well, McBroom. <laughs> and the team here. Phil Foden. <laughs> Arsenal pushing forward with options Phil available. Foden, Otto, go, no well, it came to nothing in the end. Ahkien okay, no and Nottting, Iden, Twenty minutes to go. 20 minutes to go. นี่มั้นี่มัฟุ้ยเกือบเกือบ่าเนี่ยผมคิดถูกว้ที่ซื้อซื้โกดเอสติงกินมาคือวันป้องกันประตูกิกมาถใครมาเล่นตามหาเืนได้เอสติงกินเนี่ยแนะนำเลยโกดใช่ Hmm. Yeah, I do That's yeah. O'Stegan. Will he find the net? Hey, hey. Oh, hey. drama here. All level again. Incredible scenes. Hey. Well, here it is again. And you have to say, he looks so uncomfortable with the ball at his feet. He's cost his team a goal here. Hey. โซบักกำลัง1-1ที่นี่มอนเฮียฟูเดนฟูเดนนี่ไงโรดริโก้เดปอลโรดริโก้เดปอลเนย์มาร์และยังคงมองหาประตูที่อาจสำคัญมากที่สุดในจุดนี้ยังไม่ได้เลยที่โบนั่ว5มันเนี่ยมันทอยด์ทีมผม มันเอีดเป็นฝังมันคำมันคอยยุติแม่เลยสาวบ้านมันสืบคนมูหันสาว่าทอายยุทคนมันทลยยุตมันจะขาที่มือจนหมไม่ทําเลย เฮ็ดทุ่เฮ็ดหัวสองหวั <laughs> หวโอเค okay, ต่อไปเวานหมดนี้นี่นดวนตัวเดวด,วดวตัว,วหมดเมื่อกี้คือเฮ็ดท่เฮอะหัวสองหวัวเกมมาเริ่มเลยอาสมีทำมีนี้น รอบน,นี้เจอกับทีมตรงข้ามชื่อโมตาโมตาเนาะคนทีมของมันคืออินเตอร์ไมอามี่เจออาร์เซนอลอยู่แล้วแอซิโนนกินไปเยอะอินเตอร์มอเมอ่ะหาเซฟเมนเพขาดคืนเลยทีมมันมีวินวิจิฟูจูเนียวไอ้คือจูเนียเป็นนักวินิจิฟูจูเนียเป็นนักเตะผมกลัวมากเลยนะเพราะว่าถ้าเจอวินวิจิฟูจูเนีนยทนะีไรเนนะี่ยมันโหดมากแบบฟูยาก สังเกตได้คือ EP หนึ่งกับ EP สองเนี่ยเราก็เจอคนที่ใช้ยิ้เยอะเนี่ยเยอะมากเลยนะมันโหดะอไม่ด,บบด้ <า S 2>

ฉันกำ็ังจะบุ๋มมากแค่ไหนก็รู้คุณมาเต่เสียงเฮเมื่อกี้เป็นแม่ไทยโอ้ยวัดกินมูนเหรอนึกว่ามูลหรอยิงมันเอือดตายครับ อินเตอร์ไม่อเม่เด็กอินเตอร์มาเถอะไม่ยอมแพ้โอ้แพ้ลุ้วัวแพ้ยับไปหมด้ดนเลือตัวเนี่ยโอ้ให้โอ้แพ้ลุ้หมดเฮ็ดท o เฮ็ดจังพอชนะบ้างนะหมดหัวทูสองหัวสองหัวเริ่อนี้เจอคนที่ไม่ชื่อว่าดีบาร่าทีมทีมของมันตั้งทีมเป็น

ใช่นนี้ใช้จุดเงี้ยนะแรอบนี่ใช้จุดแรงแเหวี่งหัวนะอ่าทำดีอย่ะยิงเก่งวิ่งเร็วกว่าผมแบเหยียยิงเก่ง่ไม่ลวเฮ้ยเอตังนะรือว่าไอทีมมันดีบาล่า ยิ่ถูกก็เสียด้วยเลเจนมันจบหน้าเขาเยีอดตาหน้าลูรีไฟฟิลโฟดิงเป๊ะเดือตายมันเบาจนไม่ฟู่ดิ้นน่าทึ่จริงแต่ไม่ไว้ใจหุ่ิซาว่าไม่อยากให้มันทำมัน คับโฟบาเฮ้ยผมไม่แพ้เว้ยมันต้องทำให้ครับนายเพื่อแพ้มาเลยเฮ้ยชนะมีเมมสียงกดมาอตาเนี้ยกันเป็นเงี้ดีบายว่าเนี่ยนี่คือเสียงกดเนี่ยมาต่อเลยกะกันไม่อยอมไพ้เลยมากฟีมเหมย กตูดตุกตูด,ตดถ้าถามว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็รต้องคอยดูครับผมก็ไม่ได้วางแผนกันลงคลิปไวขนาดนั้นปองซังปองซึ่งปองซึ่งไอ้ซึ่งแกรัสเซียในฝดนะเง่นเดีปยวเปิดมาฟิน้นฟืนมาทีมมันว่าแบบนี้เจอใครอีกทีมมันโอ้วีอาร์เก้าหกเลยเหรอทีมมันชื่อเอโอหนึ่งสองสามสี่ห้า

ผมมโนเวียก้ไปหแ่ผมรับบองหรือว่ากผมกินกว่าเธอเสียกนหาซื้อันได้คือจานต้องป้ยจเฮ้ยทาี่มโนวียต้องยอลดไม่ได้กููกเลยมันมันกระจดีว่าพี่วนี่โอเวน้อยแต่ไม่โคตริ่งเลยโอวีอเก้าหก่ไกระจดนะชอบนเล

โอนกี้่วัดกินวัดกินคนอีฟวัดงามวัดสวยจุ๊บๆชนะฮะฮาว่ามัดดิดฉีหน้าโอเคก่อนไปคลิปไปรับของมาวนันอะไรต่างกันนี่ว่ามันแจกเยอะอีกแล้ว ภารกิจโอ้โหแจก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 ไหแกแจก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 แจกักเรี้ยเวสมีสแล้วยเโคตร บ้างเนีย่ยใครบ้างที่ทันยุคยุคแรกคือยุคฟีฟ่ามือบายเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นเอฟซีมือบายก็จะได้ใครทันยุคฟีฟ่ามือบายเนี่ยือแบบผู้ <c oughs> เล่นยอดเลยเฮ้ย <c oughs> อยากได้อะลุยฟิโก้เตวิฟิโก้โอเคมาแลกเปลี่ยนดีกว่า มีอะไรให้เปลี่ยนบ้าง้าถอมว่าผมชอบยุค F4 Mobile รือ FIFA Mobile มากกว่าก็ผมชอบ F4 Mobile นะแต่ที่เกียดอย่างหนึ่งก็คือทำไมมันต้องแบบรีทีมใหม่หมดด้วยคือแบบทีมที่อุตสาห์ฟาร์มมาตั้งแต่ต้องนั้นไม่งีใหม่หมดเลยเริ่มต้นใหม่คือทีมเก่า,าเนี่ย FIFA Mobile ผม o ว r อาร์ร้อยยี่สิบเจ็ดเฉยอะ อนนตอนนี้เก้าสี่ตึ๊งตกมากโอเคก่อนไปคลิปเรามาแรกแพ็คนี่กันเลยดีกว่ามาดูมาดูให้ว่าจะเกลือหรือดีแ,แพ็คปิดท้ายเฮ้ยมาเลยคุณ ตอลีซีบีอินเตอร์นีงานเกลือตายโคตรเกลือแต่ก็เอาไปขายได้นะราคาดีเฮ้ยได้ปลาโลดีวาาด่วาโอเคเอาไปขายดีกว่าขายได้นะบอกเลย ับอกไม่ไมคิดปลัวประตับงกระตั้งกระตั้งลใช่ปลัวกินกล้วยกล้วยแตกทอด <c oughs> โอเคอย่าเพิ่งขายกันกิบว้แวกก่อนนี่ไงกันดูกันที่ผมบอกว่าเคยมีนี่เลย โอเคงั้นเราก็ปิดคลิปประมาณนี้กัก่อนแล้วกันนะปิดคลิปในหน้านี้เลยตรงนี้ไปวะ